สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องลุงปิยะลำเพลินโชว์ Official นะครับ ตอนนี้กะ คำสั่งด่วนครับลุงปิยะ ให้ผม ข้ามสะพานลอยนะครับ มาตลาด นะครับ ตลาดวังน้อยอยุธยานะครับผม นี่นะครับ ซื้อของ ซื้อของในตลาด ไปเฮ็ด แนวกินสู่ทีมงานกินนะครับ ตอนนี้ในตลาดประเทศไทยพี่น้องในเบิ่งในชมกันครับ อย่าลืม อย่าลืมของเขาสั่งไว้ นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวจะได้ข้ามสะพานลอยครับ นี่ หลายอย่างเลยครับ คลิปเรียวๆครับ บนสะพานลอยนะครับ งานอยู่คุณ ครั้งแรกในชีวิตครับขึ้นสะพานลอยผมสำหรับ ผมนะครับครั้งแรกในชีวิตเลย มันเป็นตื้นๆครับ บ่เคยขึ้น โอ้นะครับงานนี่ฝ่า มื้อนี้ก็อาจสิล่าช้าแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่า เขาเริ่มตั้งเวทีประมาณบ่ายสอง นะครับ นี่นะครับตามมาอยู่ฟังงานแล้ว ครับ อยู่งานเขาครับสิอยู่ตรงข้าม ตลาดพอดี นะ นี่นะครับของที่เราได้มานะครับผม ลุ้นกันครับว่ามื้อแลงนี้ลุงจะพาเฮ็ดหยังกินนะครับ หน้างานก็ประมาณนี้นะครับงานกาชาดวังน้อยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตัดภาพอีกทีตอนตอนอยู่หน้างานนะครับ นะครับตอนนี้ตัดภาพมาหน้างานนะครับพี่น้อง ครับ ไฟอย่างก็เริ่มติดเริ่มหยังแล้วครับ กำลังเช็คระบบนะครับฝั่งนี้ก็เดินสายเนาะครับพี่น้องที่มันเป็นหลายๆสิ่งที่ก็เดินสายอยู่ นะครับ ประมาณนี้เลยครับ มื้อนี้นะครับหลายคนที่ถามนะครับเอ่อเราทำการแสดงอยู่ไหนครับมื้อนี้เราทำการแสดงอยู่ที่ ตรงข้ามตลาดวังน้อยนะครับงานกาชาดวังน้อยนะครับผมเมื่อกี้นี่ก็ไปซื้อของนะครับ ซื้อผักซื้อหยังนะครับ ซื้อหมูนะครับ ลุงปิยะจะพาทีมงานเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดแนวกินแลงนะครับมื้อนี้ นะครับ เลี้ยงทีมงาน สำหรับผู้ใดที่ยังไม่ทันได้เข้ากลุ่มปิดนะครับเข้ากลุ่มปิดได้เลยนะครับผม เก้าสิบเก้าบาทครับทักไปได้เลยที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดออนไลน์สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ มื้อนี้กะ เริ่มประมาณทุ่มหนึ่ง ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับผมก็บ่แน่ใจเลยคือกันว่าเริ่มประมาณชั่วโมง นะครับ ไปจนฮอด ตีสองนะครับ วันนี้เป็นงานของ อ่ากำนันแกะนะครับผม งานกาชาดนะครับ อยู่วังน้อยนะครับ ห่างจากงานหมานี่บ่ไกลนะครับ สำหรับมื้ออื่นนะครับเขาไปทำการแสดงที่ตะวันนะ ข้างเดอะมอลล์บางกะปิกรุงเทพมหานครนะครับฝากพี่น้องทาง บางกะปินะครับทางตะวันนานะครับ ขอให้กำลังใจกันหลายๆ นะครับผมขอให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆนะครับ ไปตลาดมาไหนนี่ครับโอ้ของซื้อของขายหลายๆ ตลาดปักไงเลยครับอยู่ ตลาดวังน้อยอยุธยานะครับ เดินข้ามสะพานลอยไปอยู่พุ่นครับ ฟังคุณข้ามสะพานลอยไปผมเดินไปนะครับ ไปซื้อของซื้อหยังนะครับคำสั่งด่วนนะครับลุงปิยะเราโทรมาให้ไปซื้อของให้แน่ เพราะว่าแล้วก็ไปซื้ออะไรนะครับซื้อของ ซื้อของให้จันเกมนะครับเอามาได้เปลี่ยน ได้ใส่กันนะครับ ซื้ออะไรนะครับ อาจจะอยู่ในกทมนี่นะครับ ลุงตอนนี้ลุงปิยะกลับมาแล้วครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเราไปเราอยู่ไส จันที่ตอนนี้ก็กำลังเช็คมอนิเตอร์ เช็คมอนิเตอร์เสร็จแล้วก็จะได้ทดสอบระบบเสียงนะครับ แล้วก็จะได้เช็ค sound นะครับ เราอีกจักหน่อยก็จะได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ สถานที่มื้อนี้ก็เป็นเดินใหญ่ครับผม เดินกว้าง เป็น ร้านเบียร์นะครับ ของเมื่อวานนี้แหละบัดนี้เพิ่นขยายสังกะสีอีก กว้างคักครับ ฝากพี่น้องทางวังน้อยนะครับ ขอมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันหลายๆนะครับแรงนี้นะครับ ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ ทำการแสดงมอบความม่วนความซื่น ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันแล้วนะครับผม หมอลำน้องใหม่นะครับ พี่น้องหมอลำนิวจีนนะครับ ดี เอ็น เอ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับอยากให้พี่น้องมาสัมผัสนะครับ แสงสีเสียงอลังการนะครับ โดย ทีมงานอภิมหาสารสาว นะครับ ลุงปิยะ กับเสียนนท์นะครับ ผู้จัดสรร เครื่องเสียง นะครับ ยังกว่า ครบแล้ว ขึ้นไปเช็คไฟนะครับ ไอ้โดขึ้นไปเช็คไฟอยู่ ครับกับประมาณนี้แหละครับหน้างานเขานะครับ ตอนนี้ เมื่อกี้นี่ก็ไปซื้อของคำสั่งด่วนนะครับผม ซื้อของมาสู่ทีมงานกินนะครับลุงปิยะเราก็มักซื้อแล้วมาเฮ็ดกินแบบนี้นะครับ เราไม่ค่อยสิไป อ่าซื้ออาหารกินเองไปไหนเรามักเฮ็ดกินเอง นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันคลิปหน้านะครับผมขอกราบสวัสดีครับ